สวยมากนะคะ ที่กาญจนบุรี เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่นะคะ ถ้ำพุหว้านะคะ ทริปเที่ยวของนกสาริกานะคะ วันนี้วันที่ 4 ทริปเที่ยว ผ่านมานะคะได้เจอ ที่เที่ยวใหม่นะคะถ้ำพุหว้าค่ะ สวยมาก สถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะ ดอกไม้สวย